ClickNews TV เทปนี้ไปกันที่บลูพอร์ตหัวหิน พร้อมด้วยพันธมิตร ภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ สร้างสีสันให้กับเมืองหัวหิน เนื่องในโอกาสครบรอบ 9 ปี กับเทศกาล The New Chapter of Journey Celebrating 9 Anniversary โดยภายในงานได้รับเกียรติจากพณท่าน สุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี เปิดไฟต้นคริสต์มาสยักษ์สุดอลังการ เพื่อเป็นการประกาศสัญลักษณ์การเริ่มต้นเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขอย่างเป็นทางการ ปิดท้ายความสนุกด้วยมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวเสียงหวาน ส้มมารี ที่มาสร้างความสนุกและสีสันให้งานดูคึกคัก สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่มาในงาน
สืบเนื่องจากว่าหัวหินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว ระดับอินเตอร์นะครับก็มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเยอะ แล้วตอนนี้ก็ มีชาวต่างประเทศเนี่ยที่เขาเกษียณอายุ แล้วก็มาพำนักอยู่ที่เมืองหัวหินเลยนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางด้าน วัฒนธรรม นะครับฉะนั้นการที่เราได้จัด เทศกาลจุดไฟต้นคริสต์มาสเนี่ย เป็นการสะท้อนออกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นประเพณีของคนไทยเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังมีประเพณีชาวต่างชาติ นะครับมาจัด ฉะนั้นชาวต่างชาติที่เขามาอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่ที่หัวหินเนี่ยเขาก็รู้สึกประทับใจนะครับที่เราได้ให้เกียรติ และก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของเขานะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตอนนี้เราก็ส่งเสริมทั้งงานประเพณีที่เป็นวัฒนธรรมของชาติ รวมทั้งเป็นวัฒนธรรมของชาติอื่นทำให้เหมือนกับเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่สามารถผสมผสานความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมไว้ด้วยกัน ก็เป็นเสน่ห์ทำให้เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็โดยเฉพาะหัวหินก็เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็ดีอากาศเย็น อากาศเหมือนกับอยู่ต่างประเทศ แล้วก็บรรยากาศจากวันนี้ก็เขาดาวไปถึงวันปีใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันปีใหม่ก็มีเขาดาวมียิงพลุกลางทะเล มี คอนเสิร์ตของ ยุกยอมจากเกาหลี ผมได้ยินว่าตอนนี้โรงแรมในหัวหินเต็มหมดแล้วนะครับ เต็มหมดเพราะว่าเนี่ยจัดการเปิดไฟต้นคริสต์มาสจัดงานเขาดาวมีคอนเสิร์ตดีๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ภาคเอกชนนะครับหรือรัฐบาลร่วมมือกัน ในการให้มีกิจกรรมทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตเรื่องกีฬา เรื่อง F&B เรื่องของกิน เรื่องผ้าไหมนะครับเรื่องประเพณีคอนเสิร์ตต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยผมว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยถ้ามีความร่วมมือกันและจัดมากๆนะครับจัดให้บ่อยๆ ตามเมืองท่องเที่ยว นะครับแล้วก็ให้มีความเป็นสากลเนี่ยจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศได้เยอะ แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวก็มากขึ้น เราก็จะได้เป้าหมายนักท่องเที่ยว 40 ล้านคน ฉะนั้นถ้าปีหน้าเราทำนักท่องเที่ยวได้มากกว่า 40 ล้านคนเนี่ยเศรษฐกิจจะกระเตื้องมากกว่านี้อีกเยอะ วันนี้แข่งขันเรื่องอื่นเนี่ยก็ลำบากนะ เรื่องส่งออกเรื่องลงทุนนะครับไม่ง่ายไม่หมู แต่เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยใครสู้ประเทศไทยไม่ได้หรอกนะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ทำเรื่องท่องเที่ยวกันจริงๆเถอะ เราอยู่ได้เพราะเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะ
ค่ะก็วันนี้เป็นวันครบรอบ 9 ปีของบลูพอร์ตหัวหินค่ะก็เปิดมา 9 ปีแล้วแล้วก็จริงๆแล้วตัวของเปิดไฟต้นคริสต์มาสอะค่ะจะเป็นเหมือนกับธรรมเนียมสากลเนาะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะปรับตามนักท่องเที่ยวค่ะพอดีในเมืองหัวหินเนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีแลนด์มาร์คสักที่หนึ่งค่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้ enjoy กับคริสต์มาสเหมือนกับที่ได้อยู่บ้านเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมุ่งเน้นที่จะทำส่วนตรงนี้ให้เป็น destination ค่ะให้เป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวในเมืองหัวหินค่ะ